ใครที่มีผ้าไตรใครที่มีผ้าไตร
เราถวาย
เรามาถวาย
ต้นต้นรับเงินด้วยโยม ต้นรับเงินด้วย อ่า เข้าถวายทุกรูปได้เลยโยม เข้าถวายได้
ถวายได้ทุกรูปเลยถวายได้ทุกรูปเลย
ถวาย
สวัสดีสวัสดี ถวายมาองค์เนี้ยองค์เนี้ย
ผ้าไตรก็ต้นรับเงินนะโยมนะได้ถวายได้เลย
องค์รองอำเภอ
ถวายได้ทุกรูปพราหมณ์ทุกรูปถวายได้เลยโยม เข้าถวายได้เลย ถวาย
ถวายเลยครับถวายเลยถวายเลย เอาเชิญท่านข้างหน้าเลย สวัสดี
ถ่ายถ่ายไว้ให้ครูหน่อยเมื่อกี้ได้ถ่ายไหมที่ถวายพระ
ถวายเลยครับถวายเลยแล้วอย่าลืมกรวดน้ำนะ อย่าลืมกรวดน้ำเตรียมน้ำไว้กรวดด้วย เอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเดี๋ยวมาทีหลัง หลวงพ่อจังหวัดปัจจัยนี่ถวายเลยไหม นะควรจะถวายเลยไหม เดี๋ยวเราไม่อยู่เสียหรอ ปัจจัยปัจจัยที่นำมาด้วย หลวงพ่อจังหวัดบอกว่าถวายได้เลยครับ ถวายได้เลยก็จะได้กรวดน้ำทีเดียวจะได้กรวดน้ำทีเดียวนะ
หนึ่งสอง
มาพี่มาพี่
อ่าญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ พุทธเจ้าได้ดีนะ แต่เป็นบิณฑบาตก่อนเด้อโยม เป็นข้อกับเป็นจะเป็นบาตก่อนเด้อเอายกมือบิณฑบาตที่มนต์นะครับ บิณฑบาตว่าบิณฑบาตเขาเด้อบิณฑบาตแต่เอข้ออีข้อหมูเนี่ย เขาว่าเขาดอกเขาหนาวเด้ออันนี้เอาอันนี้ก่อน
อยากซอยถวายนะครับถวายเลยเอากรรมการเรามารับนะ กรรมการเรามารับ ทุกท่านด้วยศรัทธาด้วยความตั้งใจดี อยากจะช่วยอาจารย์พระครู สร้างวัดสร้าง พัฒนาศาลาหลังนี้ ต่อไปเป็นพระอุโบสถนะ จ้า มอบให้กรรมการนับเลยจะได้ประกาศยอดเป็นทางการว่าวันนี้ได้เท่าไหร่
เมตุมาเอาต้น มาเอาต้นเงินได้ในต้น
เอาต้นดอกเงินไปนับนะครับไปนับเลย สาธุโรงแรมไหมไทยนี่ดิ อ่าถ้าญาติโรงแรมไหมไทย แต่ตอนรีสอร์ทอยู่หน้าทหารนี่
สาธุ
โอ้ยรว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 ย รู้จักรู้จักรู้จักทุกคนเลยโรงแรมไหมไทยโรงแรมจันทอง ไม่ถ้าเศรษฐีใหญ่มาสั่งบารมี อ่า เศรษฐีใหญ่ มาสั่งบารมี ขอให้โชคดีโชคดีมีชัย ร่ำร่ำรวยรวยนะจ๊ะ
เอาตัวรับขึ้นนี่กันสิออกบิณฑบาตหลวงพ่อพญายางน้ำหนาเนี่ย
เดี๋ยว
หลวงพ่อพูดไม่เท่าก็
ครับผม
อ่า
เอาพี่น้องเอาคนตามอบหมายนำหลวงพ่อบิณฑบาตเลย อ่าถึงจะได้กรวดน้ำทีเดียวนะ เอาเตรียมปัจจัยใส่บาตรให้หลวงพ่อด้วยนะ ตามกำลังศรัทธาโอ้เสียใจจบก่อนหมู่เลย หลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะจังหวัดตักบาตรหนึ่งพันบาทสาธุนะ ให้ท่านเจริญเจริญเมื่อเช้าเห็นกรรมการนานมาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดทำบุญสองพันห้าร้อยบาทมาได้ อ่าเป็นน้ำไหน เป็นน้ำไหนเอาช่วยกันช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ตักบาตรต่อยอดตักบาตรอ่าโรงแรมไหมไทยโรงแรมไหมไทย เอาคลองมันดีนะ
โรงแรมไหมไทยนะครับ คุณพิมทิพย์ชัยคณารกุลเนี่ยเป็นเจ้าของ ปัจจุบันก็เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวผมเองนะครับ ตอนแรกที่แนะนำไปก็ลืมว่า คุณนวลรัตน์พันธโคตรนะครับ ประธานสภาอุตสาหกรรมไม่ใช่ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภออาจสามารถ คุณนวลรัตน์เนี่ยเขาเป็นรองประธานสภาท่องเที่ยว สาขา สาขาการท่องเที่ยวและรถประชาทางรับจ้างและประชาทางนะครับ อันนั้นก็เลยแนะนำต่อนะครับเดี๋ยวจะแจ้งยอดอีกที
ปัจจัยที่ถวายใส่บาตรพระอาจารย์นั้นเป็นปัจจัยส่วนตัวนะ เป็นปัจจัยส่วนตัวของท่าน แต่ว่าเป็นเป็นคนใจดีอยู่แล้ว อ่าซอย ซอยพี่น้องคือเก่านั่นละ ไอ้ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อโชคดีโชคดี ร่ำร่ำรวยรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี โดยเฉพาะวันนี้ลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็มากันหลายท่านหลายคน ด้วยความรักเคารพนับถือ ในท่านพระอาจารย์ วัดพระธรรมกายถือว่าเป็นวัดแม่แบบ อ่าเป็นวัดแม่แบบ ของคณะสงฆ์ไทยเลยก็ว่าได้ มีพระจำพรรษาเป็นหมื่นองค์นี่ วัดพระธรรมกายเนี่ยพระธรรมดาเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา พระคุณเจ้าอย่าเพิ่งไปไหนนะให้พรญาติโยมก่อน ให้พรกรวดน้ำให้ญาติโยมกรวดน้ำก่อน เอานับยอดเลยครับจะได้ประกาศยอดทีเดียว จะได้ประกาศยอดทีเดียว เอ่อวันนี้เราได้เงินเข้าวัดเท่าไหร่จะได้ประกาศให้เทวดาฟ้าดินได้รับรู้รับทราบด้วย โดยเฉพาะวันนี้ประมุขสงฆ์ในอำเภอของเราคือท่านพระครูอุบลเขมากร แม่ทัพใหญ่ของอาตมาได้นี่เป็นมาเป็นประมุขประธานเบิ้งแง่ง ความเรียบร้อยเบิ้งแง่งความดีความงาม ของพี่ของน้อง